มาวันนี้พามาชมนะครับ การเขียนแผ่นไม้นะครับ ตัวนี้เป็น ลูกนอนของบันไดนะยาว1เมตร20เซนติเมตรนะครับหน้ากว้าง35เซนติเมตรนะครับตัวนี้ ผมซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับ ราคา น่าจะแผ่นละ268 บาท หรือว่า263 บาทนี่แหละฮะต่อแผ่นนะ ครับตัวนี้ผมจะเอามาทำหน้าท็อปโต๊ะทำงานนะครับ ซื้อมา2แผ่นประกบกันนะ ก็จะได้หน้ากว้างประมาณสัก70เซน60-70เซนนี่ก็พอดีนะครับ ส่วนการเขียนลายเนี่ยผมจะเขียนแบบว่า ใช้2แผ่นเรียงต่อกันก็จะได้ลายอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าจะแยก คนละแผ่น แยกออกจากกันสมมุติว่าทำโต๊ะ2ตัว ก็จะได้ลายอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ทั้งสองลายเมื่อนำมาประกบกันก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะฮะ ใช้เดี่ยวก็ได้ใช้คู่ก็ได้นะตัวนี้ผมเขียนเผื่อไว้นะครับ เพราะว่าต่อลายลงไปที่ด้านล่างด้านข้างทั้งหมดนะครับ ก็เป็นการทำงานที่ดีมากๆนะฮะ ใช้ข้างเดียวใช้สองข้างก็ได้นะซ้ายขวาเนี่ยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจฮะคอร์สอบรมการเพ้นลายไม้ความละเอียดสูงนะครับ ที่ศูนย์อบรมบางใหญ่ฮะทักมานะครับ 0661525682 อาจารย์สมลายไม้ Freehand รอรับสายท่านอยู่นะครับ การันตีความสมจริงฮะตรงปกไม่จกตาไม่การ์ตูนนะฮะ ถ้ามา เรียนแล้วเห็นว่าอาจารย์สอนไม่ได้จริง งานตลกงานการ์ตูนเนี่ยนะฮะ รับเงินคืนเต็มจำนวนไม่หักสักสลึงนะฮะถือว่า มาดื่มกาแฟเป็นเพื่อนกันนะครับ การันตีความสมจริง สังเกตที่ชิ้นงานครับ ตัวนี้ในวิดีโอตัวนี้ผมจะตัดขั้นตอนสุดท้ายออกไปนะครับ เพื่อให้มันกระชับขึ้นฮะดังนั้นผมจะเขียนแค่นี้แหละนะ ก็คือการเขียนงานใน เป็นแบบมาตรฐานปกตินะฮะที่ทั่วไปเขาทำกันนะครับ ก็คือเขียนงานแบบ2มิติธรรมดา นะครับ ยังไม่ได้เติมมิติยังไม่ได้เติมเสี้ยนเติมเอฟเฟกต์ต่างๆของหน้าไม้นะครับ สังเกตนะ สังเกตที่ชิ้นงานนะ ใช้แผ่นเดียวก็ได้ใช้2แผ่นประกบก็ได้นะครับเขียนไว้ทั้ง2แบบ ตัวนี้เป็นไม้ยางพาราประสานนะครับ เขาอัดกาวมา เป็นไม้แผ่นเล็กๆนะ10 เซนนะมั้งถ้าจำไม่ผิด10 หรือ 5 เซนนี่แหละฮะยาว30 เซน หลายๆแผ่น พอ ขั้นตอนการทำงานได้ไม้มาก็ ทาสี รองพื้นกันเชื้อราฮะ1รอบนะฮะสำหรับไม้ ก็ทาสีเหลืองอีก2รอบผมใช้ของ TOA นะครับ แล้วก็เขียนด้วยสีลายไม้ Freehand นะชุดปกติ ครับส่วน สารละลายที่ใช้เขียนเนี่ยผมใช้ทินเนอร์เบอร์ 21 นะครับเพราะว่าได้กลิ่นอ่อนกว่าน้ำมันสนนะครับ น้ำมันสนจะเหมาะกับงานภายนอกนะครับ เขียนกำแพงบ้านเขียน รั้วบ้านนะภายนอกอย่างเงี้ยฮะ ราคาก็จะถูก ขอบคุณทุกท่านที่การรับชมครับผมอาจารย์สมลายไม้ Freehand ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ